STARTBOX Restaurant ระบบสมาชิก จาก POSPAK นะครับ ระบบสมาชิกนะครับของ STARTBOX Restaurant นะครับว่ามีข้อดียังไงบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปเพิ่มสมาชิกก่อนนะครับ ก็ให้เราไปที่จัดการร้านนะครับ ลูกค้าสมาชิก ทำการเพิ่มข้อมูลของลูกค้าก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะสมมุติขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลดนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีส่วนลดก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะให้ส่วนลดของลูกค้าเท่าไหร่นะครับ ผมจะเลือกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดตกลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันนะครับ ราคาอาหารครับสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ห้ารายการนะครับผม ราคาลูกค้าทั่วไปนะครับจะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกนะครับ เลือกที่ลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ จากลูกค้าทั่วไปนะครับ เลือกเป็นสมาชิกนะครับ สมมติเป็นคุณสมชายนะครับ เราก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาจะเหลือที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือสิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นสมาชิกนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ สิบห้า นะครับ สามสิบ อ่า สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อดีก็คือขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อดีของระบบสมาชิกก็คืออ่ามีส่วนลดนะครับ ทำการชำระเงินได้ถูกลงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบสมาชิกนะครับใน STARTBOX Restaurant